ขึ้นมาได้เลยครับปักธูปซ้ายมือเสร็จแล้วขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ
ไปต่อไปครับต่อไป
ไม่ใช่เลย
ไปดิปักธูปซ้ายมือนุ่น
ขึ้นมาด้านบนนะ บูชาพานนี่ยังไม่ได้แล้วเหรอ
เอาไปครับ
ไม่จุดเองนะครับหรือว่าให้น้องจุดให้ อ๋อรอรอพี่คนนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวให้น้องจุดให้นะครับเดี๋ยวรอก่อน
อ้าวย้ายธูปนี่ว่า
พวงมาลัยถวายที่แขนนะครับพานวางไว้ที่โต๊ะซ้ายมือได้เลยนะครับ
น้ำส้มวางไว้ตรงนี้นะ
แดงวางได้เลยนะครับ พวงมาลัย
น้ำแดงวางไว้ตรงนี้นะน้ำแดง มาอีกรอบแล้วเจ้าสัวเฮงมาอีกแล้ว
จะมันเห็นไหมได้ผู้ดีมันเห็น
บอกด้วยนะรอบนี้เจ้าสัวเฮงบอกด้วยนะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะครับมาก่อนเลย ครับมีมาเรื่อยๆครับเพราะว่ามีคนเฮงตลอดครับมีคนเฮงมีคนปังตลอดครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวรอล้วงให้ครับ
เยอะๆนี่ครับพี่ตรงนี้เลย น้ำแดงตรงนี้เลยครับวางตรงนี้ได้เลยไม่ไม่พี่อันนี้ขึ้นมาด้านบนไม่สลับเป็นแบ็คครับส่วนพานพี่ขึ้นด้านบนนะพี่นะ เวลาน้องจุดประทัดนะครับพนมมือขอพรได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวประทัดหมดเดี๋ยวน้องเอาหายสีแดงให้นะพี่นะ
คนละเหรียญให้น้องก่อน
มาด้วยกันด้วยกันได้เลยนะครับ
ล้วงเอาให้เงินก่อนดิล่ะ ให้เงินล้วงให้เงินก่อนดิล่ะ
ไอ้กล่องโรงงานเราจะจุดนะครับผมบอกไว้ก่อนครับเดี๋ยวตกใจ นี่กล่องสามร้อยนะครับ เราบอกไว้ก่อนจะได้เตรียมตัวไว้ ปักธูปซ้ายมือก่อนนะครับปักธูปเสร็จแล้วขึ้นมาถวายน้ำแดงข้างบนนะครับ
อ่ะเอาไหน เออ ไหทอง รอบนี้ล้วงไหทอง
จุดประทัดนะครับ
อ่า อ่า
เสร็จแล้วขึ้นมาด้านบนได้เลยครับ
เออ
ถ่ายรูปได้นะพี่นะก่อนที่ท่านจะเดินลงด้านล่างนะครับอย่าลืมถ่ายรูปหรือว่า
โอเค